แคลเซียมในส่วนของอุตสาหกรรมการเกษตรจะมาจากการผลิตของโรงงานที่นำวัตถุดิบไปสกัดด้วยการบดหรือทำให้เล็กลง ทั้งยังใช้สารสกัดจากเคมีต่างๆ เพื่อจะได้แคลเซียมที่พืชนำไปใช้ได้ทั้งทางดินและทางใบค่ะ รูปแบบของแคลเซียมที่พืชนำไปใช้ได้คือ หนึ่ง แคลเซียมคาร์บอเนต เช่น ปูนขาว หรือเปลือกหอยบด หน้าที่หลักคือการปรับสภาพดินกรด เพิ่มค่า พี เอช และปลดปล่อยแคลเซียมให้กับพืช สอง ยิปซัม เป็นแคลเซียมซัลเฟต มีแคลเซียมและกำมะถัน ใช้เพื่อเพิ่มแคลเซียมในดิน โดยไปเปลี่ยนแปลงค่า พี เอช ของดินอย่างมีนัยสำคัญ เหมาะกับดินที่มี พี เอช สูงอยู่แล้วแต่ขาดแคลเซียม สาม โดโลไมต์ เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตผสมแมกนีเซียมคาร์บอเนต ใช้ในการปรับปรุงสภาพดินที่เป็นกรด
ส่วนการใช้แคลเซียมสำหรับพืชทางใบนั้น จะอยู่ในรูปของ หนึ่ง แคลเซียมไนเตรต เป็นปุ๋ยแคลเซียมที่นิยมใช้มากที่สุด เนื่องจากมีไนโตรเจนในรูปของไนเตรต ที่ช่วยส่งเสริมการดูดซึมแคลเซียมของพืชได้ดี สอง แคลเซียมคลอไรด์ใช้สำหรับการฉีดพ่นทางใบ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของผลไม้ และลดอาการผิดปกติหลังการเก็บเกี่ยว แต่ต้องระวังการใช้เนื่องจากคลอไรด์ส่วนเกินอาจเป็นพิษต่อพืชได้ สาม แคลเซียมคีเลต เป็นแคลเซียมที่ถูกจับไว้กับสารอินทรีย์ หรือจับกับ อี ดี ที เอ ซึ่ง อี ดี ที เอ คือกรดเอทิลีนไดอะมีนเตตาอะซิติก เป็นสารเคมีประเภทสารคีเลตทำให้ละลายน้ำได้ดี และพืชสามารถดูดซึมไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉะนั้นแคลเซียมคีเลตจะเป็นแคลเซียมทางใบที่ดีที่สุดสำหรับพืชค่ะ ซึ่งแคลเซียมบอสจะเป็นแคลเซียมน้ำคีเลตคุณภาพสูงที่ใช้ได้ดีกับพืชอีกด้วยค่ะ และยังสามารถแทรกซึมเข้าสู่ใบพืชได้ไว ไม่เกิดผลึกที่เป็นสาเหตุของอาการใบไหม้ แคลเซียมบอสจะมีแคลเซียมคีเลตถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และโบรอนสูง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และยังไม่หมดยังมีแมกนีเซียมเพิ่มให้อีกด้วยค่ะ